ลูกมีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นี่ไม่ใช่กำแพงธรรมดานะ รวยที่จังหวัดนี้ขนาดกำแพงนี่ยังไม่ได้เข้าไปในเมืองนะ กำแพงเพชร <laughs> มีพี่น้องทั้งหมดสามคน ลูกเราเป็นคนโต มีน้องสาวหนึ่งคน แล้วก็น้องชายหนึ่งคน ลูกจบการศึกษาระดับปริญญาตรีปัจจุบันได้รับราชการเป็นอาจารย์ใหญ่ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี มาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้ว ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี แต่งงานมีครอบครัวแล้ว มีบุตรหนึ่งคนเป็นชาย ลูกได้มีโอกาสเข้าวัดเมื่อปลายปี สองห้าสามเก้า จากการชักชวนของสามี ซึ่งทำงานเป็นทนายความอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เมื่อถูกสามีชักชวนให้มาวัดลูกก็มาอย่างง่ายๆด้วยความเต็มใจ และก็ได้ชักชวนน้องสาวให้มาสร้างบารมีด้วยกัน น้องสาวลูกก็มาอย่างไม่มีข้อขัดแย้ง สงสัยใดๆจนถึงปัจจุบันนี้เราก็มาวัดกันอย่างสม่ำเสมอ คุณตาของลูกท่านมีลูกทั้งหมดสิบหนึ่งคน เป็นชายเก้าคน หญิงสองคน คุณแม่เป็นคนที่หก ปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้วแปดคน เหลือสามคน คือคุณแม่น้าชายคนที่เจ็ดและน้าสาวคนที่สิบ ซึ่งเป็นคนที่การเสียชีวิตของทั้งแปดคน มีเรื่องชวนสงสัยเกี่ยวกับกำไลเก่าแก่ อันหนึ่ง ย้อนหลังไปเมื่อประมาณห้าสิบกับกว่าปีที่ผ่านมา ได้มีชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน มีฐานะยากจนมาก ได้นำกำไลวงนี้มาจำนำไว้กับคุณตา แล้วก็ไม่มีเงินมาไถ่คืน กำไลนั้นจึงตกเป็นของคุณตา และสืบทอดมายังลูกหลานจนถึงปัจจุบันนี้ ลักษณะของกำไลก็เป็นกำไลที่มีขนาดใหญ่มาก สันนิษฐานว่าคงเป็นของคนสมัยโบราณ เพราะคนที่จะใส่กำไลนี้ได้ตัวต้องใหญ่มาก เป็นกำไลที่ใช้ประดับที่ต้นแขน เคยนำไปให้ร้านทองดู เขาบอกว่าเป็นทองเหลือง มีสีเหลืองเหมือนดอกบวบ มีหัวสามหัวเรียงกันเป็นสีนิล สวยงามมาก หัวกลางมีขนาดใหญ่ที่สุด ต่อมาหัวกลางก็ถูกขโมยไป เรื่องมีอยู่ว่า ลูกของคุณลุงได้เอากำไลนี้น่ะไปจำนำกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของตน แล้วชายคนนั้นก็ได้ขโมยแกะเอาไป ต่อมาชายคนนั้นก็ฝันว่ามีชายคนหนึ่งมาบอกให้เอาไปคืน แต่ก็ไม่ได้เอาไปคืน ต่อมาชายนั้นก็เลยมีเหตุให้ต้องติดคุก นี่ไปหนึ่งคนแล้วนะ หลายท่านบอกว่ากำไลอันนี้เป็นเหล็กไหล มีคนเคยเอาไปทดลองหลายครั้ง โดยการสวมใส่ไว้ที่แขน แล้วใช้ปืนยิง แล้วก็ยิงไม่ออกเลยสักราย นอกจากนี้เพื่อให้ชัวร์ก็ยังได้เคยนำกำไลนี้ไปทดลอง เอาไปคล้องกับสุนัข แล้วใช้ปืนยิง แล้วก็ปืนยิงไม่เข้าจึงเชื่อกันว่าใครมีสิ่งนี้อยู่กับตัวจะต้องอยู่ยงคงกระพันฟันไม่เข้ายิงไม่ออก จึงทำให้มีแต่คนอยากได้ไว้ครอบครอง แต่ต่อมาคนในตระกูลก็ทยอยเสียชีวิตลงเรื่อยๆ คุณตาตายก่อน ได้มาคนแรกเนี่ย คุณตาลูกท่านเป็นคนใจบุญชอบทำบุญมาก ก่อนจะเสียชีวิต อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่คุณตากำลังจะก้าวขึ้นบันไดร้านบันไดบ้าน อยู่ดีๆก็มีหมาดำนิน มาจากไหนก็ไม่ทราบ วิ่งเข้ามาก็ แยกเขี้ยวใส่ เพื่อโชว์ว่ามีจริงๆเขี้ยว แล้วทำท่าจะกัด โชว์ฟันขาวไม่ต้องแปรงฟันยังขาวเลย ทั้งขาวทั้งแหลม คุณตาเห็นอย่างนั้น คุณตาจึง ช็อก ตกบันได ไม่ใช่คุณตาแล้ว ท่านใช้เท้าเตะสวนกลับ <laughs> เตะสวนกลับไปทันที ผลปรากฏว่าเจอแต่ความว่างเปล่า หมาดำตัวนั้นหายวับไปกับตา หลังจากวันนั้นมาคุณตาก็ล้มป่วย ป่วยอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เสียชีวิต พอคุณตาเสียชีวิตลงกำไลก็ตกมาอยู่คุณลุงและน้าชายทั้งแปดคน ต่างเวียนกันเป็นเจ้าของทุกคนยกเว้นน้าชายคนที่เจ็ด เพราะเข็ดแล้ว คุณแม่และน้าสาว ที่ไม่เคยไปแตะต้องกำไลเลย ยังมีชีวิตอยู่ การเสียชีวิตของลุงและน้าชายทั้งแปดคนด้วยสาเหตุดังนี้ ลุงคนที่หนึ่ง ได้ตั้งวงกินเหล้ากับญาติซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เกิดการทะเลาะเพียงแค่คุยผิดหูนิดเดียว เลยถูกญาติคนนั้นเสียบด้วยมีดปลายแหลม ตายคาวงเหล้า อายุได้ห้าสิบห้าปี คือของนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านนะไม่ได้เอาติดตัว ตกมาถึงลุงคนที่สอง ตายด้วยโรคเบาหวานอายุหกสิบเก้าปี ตกมาถึงลุงคนที่สามตายด้วยวัณโรคอายุสามสิบห้าปี ตกมาถึงลุงคนที่สี่โดนรถชนตายอายุหกสิบสามปี ตกมาถึงน้าชายคนที่แปดโดนรถชนตายอายุสามสิบหกปี ตกมาถึงน้าชายคนที่เก้าตายด้วยวัณโรคอายุห้าสิบหนึ่งปี ตกมาถึงน้าชายคนที่สิบเอ็ดรถตกเหวตาย ในขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ เป็นตำรวจชายแดนอายุได้ยี่สิบหนึ่งปี ส่วนลุงคนที่ห้านั้นตายล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ และตายค่อนข้างแปลกกว่าคนอื่น กล่าวคือตอนมีชีวิตอยู่ลุงคนนี้ได้สร้างบุญไว้เยอะมากเคยบวชเป็นพระอยู่สองพรรษา ต่อมาก็ได้ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ ก่อนเสียชีวิตท่านป่วยหนัก ไม่กินอาหารไม่ยอมพูดจาใครเป็นเวลาสี่วันสี่คืน แต่แต่นอนนิ่งหลับตาอยู่อย่างนั้น จนญาติญาติคิดว่าลุงคงตายแล้ว จึงได้นำดอกไม้ธูปเทียนไปใส่ในมือ แต่แล้วลุงกลับรู้สึกตัวพูดจากับญาติพี่น้องทุกคน มีสติดีมาก ได้สั่งดีภรรยา และให้พร ลูกๆทุกคน บอกกับภรรยาว่า ให้จัดงานศพแค่ แค่สามคืน ได้สั่งให้ลูกๆเอาน้ำใส่ถังใหญ่มาให้หน่อย โอ้เตรียมตัวดีจังเลย เพื่อจะเอา
เอาตัวแช่
แช่น้ำ
เอาตัวไปแช่
เอาติดตัวไปไว้กิน ภรรยานึกว่าเพ้อเลยไม่สนใจ สักพักลุงก็ถามอีกว่าเอาน้ำมาให้หรือยัง ไม่ได้เพ้อ ลูกๆจึงไปนำน้ำมาไว้ให้ แล้วหลังจากนั้น ลุงก็ บอกว่า จะไปแล้วล่ะ เพราะมีคนมารอรับอยู่ข้างนอก ลูกของลุงจึงถามว่าหู ใคร ลุงตอบว่า ไม่รู้จัก I don't know แต่ในจำนวนนั้นมีน้องชายลูกที่ตาย รวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย พอสั่งดีเสร็จลุงโบกมือ bye bye <laughs> กระตุกสามครั้งสามเฮือกนี่ไง แล้วก็นิ่งไป เสียชีวิตเมื่อวันที่ <laughs> ยี่สิบ มีนาคม สี่แปด สองเดือนที่แล้วรวมอายุได้หกสิบห้าปี หลังจากลุงคนนี้ตายได้ไม่ถึงอาทิตย์ ลูกสาวลุงก็ได้ฝันว่ามีชายคนหนึ่ง พยายามจะตามลุงไป ลุงไม่ให้ไปนี่ลูกสาวของลุงฝันนะ แต่เขาพยายามจะไปให้ได้ ญาติของลูกเกรงว่าจะมีญาติตายอีก เหตุที่ญาติของลูกเชื่อกันว่าการตายของตระกูลเราที่ผ่านมา อาจเป็นเพราะ กำไรหรือขาดทุน กำไร ก็เพราะว่า ไปหา ร่างทรง กี่คนก็จะทักเหมือนกันหมดว่า ตระกูลลูกมีสมบัติที่เป็นของตระกูลที่เก่าแก่มากเป็นของสูง ใครที่เอาไปครอบครองถ้าบุญไม่ถึงก็จะมีอันเป็นไปและจะตายไปเรื่อยๆและยังบอกล่วงหน้าถูกด้วยว่าคนที่จะตายต่อไปเป็นใคร แล้วก็เป็นจริงตามนั้นทุกครั้ง ถ้าไม่เอาไปคืน เขาจะเก็บหมดทั้งตระกูล ปัจจุบันกำไรได้มาอยู่กับหลานชายลูกของลุงคนที่สองนานหลายปีแล้ว ก่อนหน้านี้หลานคนนี้เป็นคนที่แข็งแรงมาตลอด ขณะนี้ป่วยเป็นโรคปอด เบาหวาน มาประมาณปีกว่าๆแล้วตอนนี้ผอมมากไม่มีแรง ปัจจุบันหลานชายอายุสี่สิบสามปี มีความปรารถนาที่จะ คืนกำไรให้กับเจ้าของเดิม แต่ก็ไม่ทราบจะไปคืนได้ที่ไหน น้องชายร่วมอาชีพรับจ้างทำงานบริษัทปกติก็เป็นคนนิสัยดีไม่เกเร แต่มาไม่ปกติตอนที่ ดื่มเหล้า เข้าสังคม ตามเพื่อนที่ทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน เคยบวชมา ก็จะถึงวันคล้ายวันเกิดมีหมอดูซึ่งตามองไม่เห็นทั้งสองข้าง ได้ทักน้องชายว่ากำลังมีเคราะห์ห้ามขับมอเตอร์ไซค์ เออตามองไม่เห็นสองข้างแล้วมองเห็นได้ไงเนี่ย คุณแม่ได้พาน้องชายไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดแห่งหนึ่งกับพระภิกษุ โดยการใช้ผ้าขาวคลุมแล้วพระก็จะสวดเรียกว่าบังสกุลตาย บังสกุลเป็น แต่พอถึงวันคล้ายวันเกิดจริงๆน้องชายได้ดื่มเหล้า แล้วก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปฉลองวันเกิด รถเกิดเสียหลัก พุ่งไปชนกับรถหกล้อ ของกรมทางหลวง ซึ่งจอดอยู่บริเวณเกาะกลางถนน ศีรษะกระแทกพื้นไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล รวมอายุได้ยี่สิบเก้าปีตายตรงกับวันเกิดพอดี คุณยายลูกตอนมีชีวิตอยู่ท่านจะชอบทำบุญใส่บาตรมาก ได้เคยเป็นเจ้าภาพบวชลูกหลานมาเยอะก่อนที่คุณยายจะเสียชีวิตหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนกับอีกครึ่งคืน ท่านมีอาการเร่าร้อนกระสับกระส่าย ทำท่าเหมือนรอคอยอะไรสักอย่างพอได้เวลาท่านก็บอก ต้องไปแล้วล่ะ มีคนมารอรับอยู่แต่ทุนบ้าน คุณแม่ถามว่าใครท่านบอกไม่รู้จัก แล้วก็ไม่เคยเห็น คำถาม กำไลที่ว่านี้เป็นเหล็กไหลและมีอาถรรพ์ตามที่หมอดูบอกว่าถ้าไม่คืนเขาจะเก็บทั้งตระกูลจริงหรือเปล่า แล้วจะเอาไปคืนได้ที่ไหน การป่วยของหลานชายซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่ครอบครองกำไลอยู่ในขณะนี้เกี่ยวข้องกับกำไลหรือไม่ หลานชายทำบุพกรรมใดมาจึงป่วยเป็นหลายโรคอยู่ในปัจจุบัน ทำอย่างไรจึงจะหายคะ ญาติๆลูกกำลังรอฟังอยู่ค่ะเขาอยากรู้เรื่องกำไลมาก คุณตาตายแล้วไปไหนคะ หมาดำที่ปรากฏตัวคุณตาเห็นนั่นคืออะไร ลุงและน้าชายรวมแปดคนตายแล้วไปไหนคะ กำไลมีส่วนในการตายของลุงและน้าชายทั้งแปดคนหรือไม่ ลุงคนที่ห้าทำกรรมใดมาจึงเป็นมะเร็งลำไส้ ก่อนตายสี่วันสี่คืนทำไมนิ่งไปเหมือนคนตายแล้ว น้ำถังใหญ่ที่บอกว่าจะเอาไปกินได้เอาไปจริงหรือไม่ คุณลุงคิดอย่างไรจึงพูดออกมาอย่างนั้น ที่บอกว่ามีคนมารอรับนั่นคือใคร มีน้องชายลูกรวมอยู่ด้วยจริงหรือไม่ ลุงตายแล้วไปไหน ลุงหลงลุงฝากเงินมาทำบุญเสาแก้วและสร้างพระให้ลุงลุงได้รับหรือไม่คะ น้องชายลูกมีบุพกรรมใดยังต้องถูกรถชนตาย ตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญที่อุทิศให้หรือไม่ คุณแม่ได้พาไปสะเดาะเคราะห์แล้วแต่ทำไมจึงช่วยไม่ได้ และการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุที่เรียกว่าบังสุกุลตายเป็นสกุลเป็น ตามที่วัดหลายแห่งทำอยู่นั้นช่วยต่ออายุได้จริงหรือไม่คะ และการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุที่ถูกต้องและดีที่สุดควรทำอย่างไร คุณยายลูกตายแล้วไปไหนคะ ก่อนตายทำไมคุณยายจึงมีอาการเร่าร้อน ที่ท่านเห็นคนมารับนั้นเป็นใคร ลูกชายลูกปัจจุบันอายุสิบสี่ปีเคยมาบวชที่วัดพระธรรมกาย เขาเคยบวชสร้างบารมีมากับหมู่คณะหรือไม่คะ ชาตินี้ควรจะอยู่ทางโลกหรืออยู่บวชอยู่ทางธรรมดีคะ ตัวลูกสามีและน้องสาวลูกได้เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ กำไลที่ว่านี่มีหัวเป็นเหล็กไหลประเภทหนึ่ง ที่เจ้าของดั้งเดิมเขาลงอาคมเอาไว้นานมาแล้วเป็นหลักหลายร้อยปี โดยมีวัตถุประสงค์เอาไว้เพื่ออยู่ยงคงกระพันชาตรี มีอยู่สามหัวดังกล่าวต่างแต่ขนาด ผู้ทำคืออาจารย์ไสยเวทที่มีอาคมขลัง ทำให้กับนักรบโบราณและมีอาจารย์วิทยาธรดูแลปกปักรักษาเอาไว้ บางบางวิชาเขามีวิชาลบคมนะ ลบคมมีด คือมีดคมๆเนี่ย ใช้วิชาลบ เพราะนั้นมันเหมือนเอาไม้บรรทัดตี เออ บางวิชาใช้ครอบ ครอบคม ไม่ใช่ครอบคลุมนะ ครอบคมมีด เหมือนมีดใส่ฝัก ด้ามใส่ฝัก เชื่อ ไม่เข้า บางวิชา ปัดมีดเป็นน้ำ ฟันมาเชื่อ อืม <laughs> อย่าไปลองเหรอ <laughs> จะว่ามีอาถรรพ์ก็ไม่เชิงแต่อาจารย์วิทยาธรที่ปกปักรักษา ดูแลกำไรนี้ก็มีจิตคิดเบียดเบียนเพราะคิดว่าคนเหล่านี้ไม่เหมาะสมกับของ ที่เขาดูแลอยู่ แต่เหตุที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของแต่ละคนเป็นหลัก ส่วนกำไรอาถรรพ์ก็เป็นแค่ส่วนเสริมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คือถ้าผู้ที่ครอบครองไม่ประพฤติธรรมหรืออยู่ในศีลธรรม แล้ววิบากกรรมตามมาส่งผลพอดีกำไรอาถรรพ์นี้ก็จะเสริมได้ ถ้าจะเอาไปคืนก็แค่เอาไปฝากแม่ธรณี แม่คงคาหรือผู้ที่ลูกเห็นสมควรว่าเป็นคนมีศีลธรรมเก็บรักษาเอาไว้ การเปิงหลานชายที่ครอบครองกำไรนี้เป็นคนสุดท้าย ก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมเป็นหลัก และความประพฤติในปัจจุบันของเขาแหละจ้า ที่หลานชายเป็นหลายโรคเพราะกรรมดื่มเหล้าสูบบุหรี่ฆ่าสัตว์ทั้งอดีตและปัจจุบัน มาส่งผลให้เป็นโรคปอดและเบาหวาน ให้ทำตามคำแนะนำของหมอและให้อยู่ในบุญ คือสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย หมาดำที่ปรากฏตัวให้คุณตาเห็นนั้นคือ บริวารของอาจารย์วิทยาธรระดับภูมิเทวาที่คอยดูแลกำไล ที่มาปรากฏตัวให้เห็นนั้นเพราะเป็นเจ้าของเก่า ซึ่งยังคงหวงแหนของของตนอยู่ แต่แล้วก็มาเป็นบริวารของอาจารย์วิทยาธรดังกล่าว ผมหวงก็เบียดเบียน คุณตาตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นจตุมหาราชิกาสายวิทยาธร เพราะมีความเชื่อเรื่องเหล่านี้ด้วยแล้วก็ทำบุญด้วย ลุงคนที่หนึ่งตายแล้วไปอยู่มหานรกขุมห้าด้วยกรรมสุรา กำลังโดนกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่ ลุงคนที่สองตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่าง ลุงคนที่สามตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ ลุงคนที่สี่โดนรถชนตายตายแล้วก็เป็นกายสัมภเวสีล่อนเล่อยู่ยังไม่ได้ไปเกิด น้องชายคนที่แปดโดนรถชนตายตายแล้วไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ น้องชายคนที่เก้าตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่าง น้องชายคนที่สิบเอ็ดรถตกเหวตายยังเป็นกายสัมภเวสีอยู่บริเวณที่ตาย ทั้งหมดตายเพราะวิบากกรรมเป็นหลักกำไรเสริมนิดหน่อยดังกล่าว ลุงคนที่ห้าก่อนตายเห็นเจ้าหน้าที่เขตมารอรับ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่างในบุญที่บวชตามประเพณี และบุญต่างๆที่ทำตามประเพณีที่ตายเพราะลุงคนที่ห้าหมดอายุขัยไม่เกี่ยวกับกำไรจ้า ลุงได้รับบุญทุกบุญที่ลูกๆทำเสาแก้วเป็นปีและสร้างพระธรรมกายประจำตัว แล้วทิศไปให้ทำให้ท่านมีสภาพดีขึ้นทุกด้าน น้องชายลูกเคยฆ่าสัตว์ใหญ่เพื่อทำเป็นอาหารในอดีตตามมาส่งผล ตายแล้วบุญที่ทำตามประเพณีก็มาอุ้มเอาไว้ให้ไปเป็นบริวารของเจ้าหน้าที่เขต ที่ลุงคนที่ห้าได้เห็นก่อนตายที่มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เขต ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจึงทำให้มีสภาพดีขึ้น แต่ก็ยังเป็นบริวารของเจ้าหน้าที่เขตอยู่ คุณแม่พาน้องชายสะเดาะเคราะห์ด้วยการบังสกุลตายบังสกุลเป็นหลายแห่ง ก็ไม่ได้ช่วยสะเดาะเคราะห์ช่วยได้แค่ทำให้สบายใจขึ้นเท่านั้น การสะเดาะเคราะห์ที่ถูกต้องนั้นต้อง ต้องต้อง สร้างสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นเป็นหลัก บุญนี้จึงจะเกิดขึ้นแล้วก็ไปตัดรอนวิบากกรรมเก่าให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายตายก็ไปดีจ้ะ ก่อนตายคุณยายเห็นบริวารคุณตา มารอรับไปเพื่อพาไปอยู่ด้วยเพราะสั่งสมบุญมาด้วยกัน ก่อนตายมีอาการเร่าร้อนเพราะโรคภัยไข้เจ็บ ธาตุไฟกำลังจะแตก ตายแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันกับคุณตาที่ชั้นจตุมหาราชกาด้วยรักและผูกพัน เพราะว่าสร้างบุญร่วมกันมา ลูกชายลูกอายุสิบสี่ปีเคยบวชสร้างบารมีกับหมู่คณะ บางชาติก็อยู่ระยะยาวบางชาติก็อยู่ระยะสั้น ดังนั้นชาตินี้ก็คอยประคับประคองเขาไว้ให้ดีแล้วก็ให้เขาตัดสินใจเอาเองจ้าเพราะเขามีบุญบวชระยะยาวอยู่ ตัวลูกสามีและน้องสาวของลูกก็เคยเป็นกองเสบียงกับหมู่คณะติดต่อกันมาหลายชาติแล้ว ชาตินี้มาเจอกันอีกก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ อย่าให้ตกบุญเลยและอธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า